กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะฮะเกม Armor Attack กับวันนี่ก็เปิดลงทะเบียนนะฮะรับสิทธิ์ทดสอบแล้วนะครับผมก็น่าเล่นมากสำหรับเกม 3D Tactics นะฮะเล่นได้ทั้งมือถือและ PC เลยนะครับผมนะฮะก็เป็นผู้เล่นแต่ละ เป็นพวกแนวเดียวพวกเครื่องจักรกลนะฮะกับหุ่นยนต์นะฮะต่อสู้จัดทีมนะฮะมีทั้ง PVP นะ Challenge Red Boss แล้วก็ PVE ด้วยนะฮะ ก็มีทั้งหุ่นยนต์นะรถถังแล้วรูปแบบต่างๆของ ตัวละครนะมาแบบเหมือน Transformer นะ แต่ว่าเหมือน Front Mission นะผมว่าคล้ายๆ Front Mission น่าสนใจนะจัดทีมต่อสู้ก็ ภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะก็จะเข้ารับทดสอบแล้วนะฮะก็ มาลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อนนะครับผม Alpha Test นะฮะ ถ้าเราไม่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็ลำบากเนาะก็ตอบคำถามดีๆแล้วกันนะฮะ พยายามตอบคำถามดีๆมันถึงจะได้รับสิทธิ์นะเกมพวกนี้ ผมเคยตอบคำถามมั่วๆแล้วไม่ค่อยได้รับสิทธิ์เลยนะครับผม นี่อย่าลืมนะฮะ น่าสนใจมาก ภาพสวยมากนะครับผม ก็ถ้าได้รับสิทธิ์ทดสอบก็เดี๋ยวมา stream ให้ดูนะครับว่าระบบเกมเป็นยังไงบ้างน่าสนใจขนาดไหนเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆลงทะเบียนทดสอบกันได้รับสิทธิ์นะฮะ ว่าผมว่าคล้ายๆกับ Front Mission นะสมัยเครื่องโปรเนาะ ที่เป็นหัวโปรใส่แผ่นดิสนะฮะอันนั้นน่าสนใจ ก็ใครชอบแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะฮะ มาลงทะเบียนไว้ ก็มีรูปแบบหุ่นต่างๆเยอะไปหมดเลยนะฮะ มีทั้ง กึ่งหุ่นยนต์นะ robot รถถังนะฮะ ความสามารถก็ต่างกัน ประมาณนี้นะน่าเล่นวางแผนการจัดทีมต่อสู้นะฮะ ก็มารับสิทธิ์ทดสอบกันนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม